รู้จัก MBE เครื่องราชอิสริยาภรณ์แด่ BLACKPINK ลิซ่าคนไทยคนแรก โรเซ่รับเต็มยศ เรียกว่าตอกย้ำความเลอค่าดังราชนิกุลครับ ไม่ใช่แค่ชุด JENNIE จีซูโรเซ่และลิซ่าแห่ง BLACKPINK ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิอังกฤษ หรือ Most Excellent Order of British Empire หรือ MBE ครับ จากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 กษัตริย์แห่งราชวงศ์อังกฤษ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2023 BLACKPINK นั้นได้รับเชิญจากรัฐบาลอังกฤษ ร่วมงานเลี้ยงณพระราชวังบักกิงแฮมกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เนื่องในโอกาสครบรอบ 140 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหราชอาณาจักรและเกาหลีใต้ พร้อมกันนี้ครับประธานาธิบดียุนซ็อกยอลและคิมกอนฮีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเกาหลีใต้นั้น ก็ได้ร่วมงานนี้ด้วย เรามาทำความรู้จัก MBE Most Excellent Order of the British Empire ครับ MBE คืออะไรนั้น คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งจักรวรรดิบริติชสำหรับคณะอัศวินของราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญบริติชสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน คศ 1017 ผู้สมควรได้รับต้องมีส่วนร่วมกับศิลปะและวิทยาศาสตร์ ต้องทำงานร่วมกับองค์กรการกุศล สวัสดิการ หรือการบริการสาธารณะนอกราชการ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสัญชาติอังกฤษ หรือใครก็ตามที่ได้ทำความสำเร็จที่สำคัญแก่สหราชอาณาจักร ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ ผู้ชายจะได้รับบรรดาศักดิ์เป็นอัศวิน และผู้หญิงนั้นจะสามารถใช้คำนำหน้าว่า Dame ซึ่งปัจจุบันใช้คำว่า Lady หรือแปลง่ายๆ คือท่านผู้หญิง รางวัลสูงสุดของสหราชอาณาจักรนี้ครับที่มอบให้กับบุคคลผู้สร้างคุณงามความดี มีทั้งหมด 5 ชั้น MBE นั้นเทียบลำดับไทย คือชั้นเบญจมาภรณ์รองจากรางวัล JBE KBE หรือ DBE CBE และ OBE และเกล็ดความรู้จากรางวัล MBE นี่ครับศิลปินที่เคยได้รับรางวัล MBE ได้แก่ The Beatles 1965 Adele ครับปี 2013 Ed Sheeran ปี 2017 และ BLACKPINK ครับคือวง K-POP วงแรก และศิลปินเอเชียกลุ่มแรกที่ได้รับรางวัล MBE ซึ่งโรเซ่ตอนนี้ครับชื่อเต็มของเธอคือโรแซนพาร์ค MBE ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แบบเต็มยศหรือ Full Honor เนื่องจากมีสัญชาตินิวซีแลนด์ในเครือจักรภพของประเทศอังกฤษ ส่วน member ทั้ง 3 คนนั้นอย่างจีซู JENNIE และลิซ่าได้รับรางวัลในฐานะสมาชิกกิตติมศักดิ์สิทธิพิเศษที่โรเซ่นั้นจะได้รับเหนือคนอื่น ก็คือได้รับการอภิเษกสมรสในอาสนวิหารเซนต์ปอลและมีสิทธิสมัครตราประจำตระกูลเป็นรูปโล่ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นตราประจำตระกูลสืบทอดต่อไป ซึ่ง JENNIE และจีซูนะครับคือคนเกาหลี 2 คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ และลิซ่า ลลิษามโนบาลครับก็คือคนไทยคนแรกของโลกที่ได้รับรางวัล MBE นี้
Don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could